คนกระนวนไร้พุง อี พี ที่ สิบสอง แล้วนะครับ เป็น อี พี สุดท้ายนะครับ เป็น อี พี ที่จะมาขมวดสุดท้ายแล้วครับว่าถ้าเราปฏิบัติอย่างต่อเนื่องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างต่อเนื่อง แล้วน้ำหนักมันไม่ลดสักทีพุงมันไม่ลดสักทีนึงเนี่ยจะทำยังไงนะครับ อี พี นี้มีคำตอบ คำตอบที่ได้เนี่ยให้ทุกคนกลับไปตรวจสอบตัวเองครับ ดังต่อไปนี้ครับ มีอยู่ สาม ประเด็นหลักๆนะครับ ประเด็นที่หนึ่งก็คือลองไปทดสอบดูครับ ตรวจสอบดูครับว่าช่วงฟีดหรือช่วงกินของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับ อันที่สองช่วงฟาสหรือช่วงที่เราหยุดกินเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็สุดท้ายการออกกำลังกายของเราเป็นยังไง มีสามส่วนนะครับที่อยากจะให้เราตรวจสอบตัวเองนะครับอ่ะมาดูทีละส่วนนะครับ ช่วงกินช่วงกินเนี่ยลองดูนะครับว่าอันที่หนึ่งเรายังกินน้ำน้ำตาลน้ำหวานอยู่หรือไม่นะครับ ซึ่งมาถึงตอนนี้เนี่ยเราต้องหยุดแล้วนะครับ น้ำหวานของหวานขนมคุกกี้ต้องหยุดแล้วนะครับ อันที่สองเรายังกินจุบจิบอยู่ไหม ถ้ายังกินจุบจิบอยู่เนี่ยก็กลับมากินเป็นมื้อซะ เพราะอย่างที่บอกนะครับ ถ้าเรากินบ่อย มันจะกระตุ้นอินซูลินบ่อย เราก็จะทำให้น้ำหนัก เอ่อมากขึ้นนะครับ อันต่อมาเรากินแป้งแป้งเกินไหมนะครับ แป้งหรือว่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ยวันหนึ่งไม่ควรกินหกทัพพีเนาะ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะลดน้ำหนักได้เร็วเนี่ยเอาสักห้าสักสี่หรือว่าสามก็ได้นะครับ แต่อย่าต่ำไปกว่านั้นเลยเนาะ มันมันเหนื่อยแล้วมันบางทีมันยาก ไม่อยากให้เครียดนะครับ คราวนี้เนี่ยเรื่อง carb ก็อย่าลืมนับผลไม้แล้วก็ของหวานด้วยนะนะครับ ต่อมาอันที่ควรจะตรวจสอบก็คือเรากินโปรตีนครบไหม เพราะบางคนบอกว่าเออมันยังกินแป้งเกินกินผลไม้กินของหวานเกิน เป็นเพราะว่าเรากินโปรตีนไม่ถึง เราก็เลยหิว หิวเสร็จเราก็ไปกินแป้งกินขนมหวานกินน้ำตาลนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดกินโปรตีนให้ถึงเนี่ยเราจะอยู่ท้องสบายมาก บางทีเราแทบจะไม่กินข้าวเลยก็ยังได้นะครับ ลองตรวจสอบดูเนาะว่าถึง หนึ่งจุดห้า กรัมต่อกิโลต่อวันหรือไม่นะครับ ดังนั้นเนี่ยช่วงกินขอให้เช็ค สี่ ประเด็นนี้นะครับ สำหรับช่วงหยุดกินเนี่ยนะครับหรือช่วงฟาสเนี่ยขอให้เช็คดูว่าตอนนี้ ไอ เอฟ เราได้ สิบสองทับสิบสอง ไหม ถ้า สิบสองทับสิบสอง แล้วเนี่ยถ้าเนี้ยน้ำหนักยังไม่ลงค่อยๆเพิ่มทีละชั่วโมงก็ได้ครับ เป็น สิบสามทับสิบเอ็ด สิบสี่ทับสิบ สิบห้าทับเก้า และจนถึง สิบหกทับแปด นะฮะค่อยๆเพิ่มดูเนาะนะครับ ต่อมาฟาสแตกโดยไม่รู้ตัวไหม ระหว่างมื้อเนี่ยนะครับหรือว่าบางทีช่วงที่ฟาสเนี่ยเผลอไปกินอันที่มันมีพลังงานหรือกระตุ้นอินซูลินก็ทำให้ฟาสแตกได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยช่วงที่เราท้องว่างเนี่ยถ้าอยากกินกินน้ำเปล่าชาหรือกาแฟดำนะครับ อีกอันนึงสำหรับเรื่องฟาสนะก็คือความเครียด บางคนเครียด ทำ สิบหกทับแปด แล้วน้ำหนักไม่ลด ฉันจะทำ ยี่สิบ สิบ ยี่สิบทับสี่ หรือฉันจะกิน วันละมื้อเดียวอย่างเงี้ยยิ่งเครียดมากขึ้นบางทีมันจะทำให้เราล้มเหลวได้มากกว่าดังนั้นเนี่ยสัก สิบหกทับแปด เนี่ยพอแล้วใช้ชีวิตก็ง่ายด้วยนะครับแต่เราลองไปปรับดูเรื่องอาหารการกินคาร์โบไฮเดรตเกินไหมโปรตีนกินถึงไหมนะครับ สุดท้ายเรื่องการออกกำลังกายครับการออกกำลังกายเนี่ยเราทำสม่ำเสมอไหมอยากจะให้ออกอย่างน้อยๆสัปดาห์ละห้าวันถ้าเป็นไปได้เจ็ดวันเลยยิ่งดีนะครับแล้ววันหนึ่งขอสักสามสิบนาทีนะครับและการออกกำลังกายเราทำ cardio ไหม cardio นะครับถ้าออกกำลัง cardio แล้วยังเบาเกินไปก็เพิ่มความแรงขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ weight training สร้างกล้ามเนื้อเนี่ยเป็นการออกกำลังกายที่สำคัญอย่าลืมนะครับอย่าไปวิ่งอย่างเดียวให้เหนื่อยเหงื่อแตกพักๆอย่างเงี้ยอย่างเดียวไม่ดีเท่าไหร่นะครับควรจะ cardio ด้วยไปกับ weight training ด้วยนะครับใบนี้เนี่ยอยากจะให้ ซีล็อกเอาไว้ติดเอาไว้ที่ หน้าตู้เย็นเลยนะครับเราจะได้ตรวจสอบได้ทุกวันเลยว่าวันนี้ เราทำอะไรได้ดีแล้วอันไหนบ้างที่ยังหลุดเราจะได้ตรวจสอบตัวเองทุกวันแล้วก็ค่อยปรับค่อยๆปรับถ้าเราปฏิบัติได้ตามนี้อย่างต่อเนื่องนะครับหกเดือนผมเชื่อว่าเราสามารถลดน้ำหนักห้ากิโลสิบกิโลหรือมากกว่าสิบกิโลได้อย่างแน่นอนนะครับเป็นยังไงครับมาถึงคลิปนี้แล้วสุดท้ายแล้วนะครับท้ายสุดแล้วนะครับขอให้ทุกท่าน ลองกลับไปทบทวนดูตั้งแต่คลิปที่หนึ่งอีกรอบหนึ่งหรือว่าคลิปไหนฟังดูแล้วยังไม่มั่นใจกลับไปทบทบทวนดูนะฮะฟังซ้ำๆเราจะได้เข้าใจแล้วก็สามารถปฏิบัติได้อย่างถูกต้องและถ้าเกิดสมมติว่าปฏิบัติแล้วน้ำหนักยังไม่ลดก็ใช้คลิปนี้แหละครับมาเป็นตัวตรวจสอบว่าเรายังทำอันไหนได้ไม่ดีก็แก้เป็นจุดนั้นอีกทีหนึ่งเชื่อว่าทุกท่านจะสามารถบรรลุเป้าหมายในการลดน้ำหนักไร้พุงมีสุขภาพดีและห่างไกล เอ็น ซี ดี กันทุกคนโชคดีนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ